ครับมื้อนี้อาจารย์อั๋นก็จะพามาเบิ่งภาพบรรยากาศในการแจกวัตถุมงคลรุ่นเจ้าสัวเหนือดวง มาครับมื้อนี้เฮามารับชมภาพบรรยากาศนะฮะในการแจกวัตถุมงคลรุ่นเจ้าสัวนะครับนะรุ่นเหนือดวงนะพระเจ้าสัวรุ่นเหนือดวงนะครับที่วัดพระธาตุพนมวรมหาวิหารนะฮะหลังจากมีการเสกนะฮะหรือพุทธาภิเษกเหรียญนะครับ พระเจ้าสัวรุ่นเหนือดวงในวันที่ 8 เดือนสิงหาคม 2567 นะฮะเมื่อวานนั่นเองนะฮะก็จะมีการแจกหลังพิธีก็จะมีการแจกอีกหนึ่งรอบนะฮะและผ่านมาโดยดีนะฮะวันนี้วันที่ 9 นะครับ 09 นาทีนะครับพระครูพนมปรีชากรหรือพระครูไก่หรือพระครู 18 ล้านนั่นเองนะฮะก็จะนำมาแจกญาติโยมนะฮะอีก 100,000 องค์ด้วยกันนะครับนะซึ่งเมื่อวานเราแจกแสนองค์วันนี้ก็แจกอีกแสนองค์ด้วยกันนะครับโอ้โหคนต่อแถวคิวยาวมากช่วงแรกก็ใครมาก็สามารถรับได้เลยนะฮะไม่ต้องลงชื่อนะฮะเป็นช่วงแรกส่วนช่วงที่2นะฮะก็จะมีการ รับพระตามรายชื่อที่ลงทะเบียนออนไลน์ไว้นะครับ ไม่ว่าจะลงเป็น Inbox Messenger Line หรือหน้าเฟซของพระครูเองก็สามารถเข้ามารับได้นะฮะบรรยากาศก็เป็นอย่างที่เห็นครับแถวยาวเหยียดมากๆเลยนะฮะดูครับนะสุดยอดครับนะฮะพุทธศาสนิกชนที่เข้ามารับ วัตถุมงคลของวัดพระธาตุพนมปลุกเสกโดยหลวงปู่ศิลาด้วยนะฮะเหรียญนี้ปลุกเสกโดยหลวงปู่ศิลาด้วยนะครับนะเนี่ยครับบรรยากาศที่วัดพระธาตุพนมในวันที่ 9 สิงหาคม 2567 ครับผม
ครับก็ขอ เจริญสุขเจริญพรนะครับกับคณะญาติธรรมทุกท่านครับด้วยในวันนี้นะครับคณะญาติธรรมที่ได้ลงชื่อไม่ว่าจะเป็นผ่านทางเฟซก็ดีทางไลน์ทางดีทาง Messenger ก็ดีหรือ ที่มาลงชื่ออยู่ที่หน้ากุฏิพระครูนะครับว่า แต่ละครอบครัวนี้มีกี่คนจะเป็น5คน10คน20คน30คนตามที่ลงนามก็ให้มาแจ้งนะครับมาแจ้งกับทางเจ้าหน้าที่ก็จะนับให้ทุกคนนะครับว่าที่ท่านลงชื่อแล้วเนี่ยในเฟซเนี่ยเช่น10คนทางเจ้าหน้าที่ก็จะนับให้ทั้งหมด10องค์นะครับเพื่อเป็นการแผ่บารมีพระธาตุพนมไปให้คณะเราทุกท่านในส่วนของ ซองพระนะครับในซองพระขออนุญาตนะครับ ครับในส่วนของซองพระที่เป็นยันเนี่ยเป็นยันหลวงปู่ นะที่เป็นยันหลวงปู่หลังจากที่ได้รับไปแล้วนะครับคุณโยมก็แกะออกเอาพระออกส่วนซองเนี้ยก็เอาไปไว้ที่หลังเคสโทรศัพท์อย่าทิ้งนะครับยันหลวงปู่นี้ฝากว่าอย่าทิ้ง นะครับจะไปไว้ที่หน้ารถก็ได้กระเป๋าสตางค์ก็ได้หรือที่ใดก็ได้ที่มันที่เหมาะสมและก็ที่สมควรบอกว่าอย่าทิ้งนะครับก็ต้องขออนุโมทนาขอบคุณและก็หวังว่าคณะญาติธรรมเราทุกท่านคงจะได้รับกันพร้อมหน้าทุกท่านทุกคนก็ขอบารมีพระธาตุพนมปกปักรักษาบารมีหลวงปู่คุ้มครองคณะญาติธรรมทุกท่านปรารถนาสิ่งหนึ่งประการใดแล้วต่อพระธาตุพนมขอให้ความคิดความมุ่งหวังความปรารถนานั้นๆจงพลันสำเร็จจงพลันสำเร็จจงพลันสำเร็จโดยทั่วหน้ากันทุกท่านทุกนามเทอญ
ครับ ครับผมเดี๋ยวผมจะพายางไปเบิ่งบรรยากาศนะครับเนาะตอนนี้พี่น้องเขาก็กำลังต่อแถวกันป๊อดตัวหลายขนาดครับพี่น้องเอ้ย ครับนะด้วยแรงศรัทธานะครับนะของ มวลมหาประชาชนนะครับ เพราะตัวแถวจะยาวไปฮอด ประตูองคุลิมานผมครับ โทษเด้อครับโทษเด้อผ่านแน่ผ่านแน่ คนหลายขนาดครับพี่น้องเอ้ย
ปิดประตูแล้วไม่ให้เข้า
นี่ครับนะ พี่น้องเข้ามาเข้าแถวต่อกันยาวขนาดครับ สุดยาวสวัสดีครับบ่ไปขายของบ่เนี่ยเพราะมันนี้วันศุกร์เนาะแม่นบ่ นี่ครับป๊อดตัวแถวพี่น้อง ตรงนี้แหละครับแถวมาตันพี่เลยนะครับสุดประตู องคุลิมาเลยนะครับเนาะ สวัสดีครับสวัสดีครับได้ยักเหรียญ
สวัสดีค่ะ
ได้ยักเหรียญนี่ขอพันเนี่ยขอพันเนี่ย
กำลังคุยถึงแม่อยู่
ไปต่อไป นี่ครับป๊อดตัวพี่น้องเลย ต่อแถวอย่าเพิ่งเป็นลมกันเด้อพี่น้องเด้อ
ไปลงทะเบียนในโทรศัพท์แล้วไปเลยมันจุด
โอ้โทษโทษครับโทษครับ อ๋อ คนเป็นไร อย่าเฝ้าเป็นลมกันเด้อพี่น้องเอ้ย ไปกดไลค์กดแชร์อาจารย์อั๋นพาเลาะเนี่ยเด้อพี่น้องเอ้ย อาจารย์อั๋นพาเลาะเด้อ หน้าคุ้นๆครับนักประดาน้ำเรานี่เองนะฮะได้เอามาทั้งโคตรเลยไหมครับชื่อ
คนเดียว
เฮ้ยมันไม่ได้มันไม่ได้
คนเดียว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 
เฮ้ยเราต้องเอาขุดมาเยอะๆ คนหลายขนาดครับพี่น้องเอ้ย